ที่บ้านท่าใหญ่ ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ฝ้ายในวัยสิบกว่าปี ก้มหน้าลากคันไถแทนควาย เพราะพ่อป่วยหนักไม่มีแรงทำงาน เสียงไอแห้งๆของพ่อดังจากกระท่อม แม่รีบวิ่งเอาน้ำมาประคอง แต่สิ่งที่ทำให้บ้านนี้หนักหนาสาหัสกว่าความเจ็บป่วย คือหนี้สินจากเจ้าหนี้ซึ่งปล่อยกู้ดอกโหด เย็นวันนั้น รถเกวียนของนายทุนใหญ่ แล่นมาจอดหน้าบ้าน เสียงหัวเราะหยันดังขึ้น ครบกำหนดแล้วนะ ถ้าไม่มีเงินก็เอาที่นาไว้ค้ำ สายตาฝ้ายมองไปยังคนพวกนั้น เลือดในกายพลุ่งพล่าน เขาเห็นแม่ก้มกราบขอผัดผ่อน แต่กลับถูกตะคอกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี พ่อที่นอนป่วยพยายามลุกขึ้นมาเถียง แต่โดนผลักจนล้มลงกระแทกพื้น ฝ้ายวิ่งเข้ามาขวาง ชกเข้าที่ใบหน้าคนของนายทุนจนเลือดกบปาก เด็กหนุ่มถูกตบกลับเต็มแรง ร่างเขาล้มลงไปในโคลน แต่ดวงตายังแข็งกร้าวไม่ยอมศิโรราบ เสียงแม่ร้องห้ามไม่ให้สู้ เพราะรู้ดีว่าอำนาจของเจ้าหนี้นั้นเชื่อมโยงถึงตำรวจและผู้ใหญ่บ้าน คืนนั้นฝ้ายจ้องกองไฟเงียบๆ พ่อเอ่ยเสียงสั่น ไอ้ฝ้าย คนจนอย่างเรามีแต่เลือดกับเหงื่อเท่านั้น คำพูดนั้นฝังลงในหัวใจ ความแค้นซึมลึกเหมือนไฟที่พร้อมลุกโชน รุ่งเช้า ฝ้ายออกไปกลางทุ่ง หยิบดินขึ้นมากำแน่น ปฏิญาณกับตัวเองว่า เขาจะไม่มีวันยอมให้ใครเหยียบย่ำคนจนอีกต่อไป เลือดของเขาอาจเป็นเลือดชาวนา แต่หัวใจมันคือหัวใจนักสู้ ฤดูฝนปีนั้น ฝ้ายในวัยยี่สิบกว่า ก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านท่าใหญ่ ชาวบ้านเลือกเขาเพราะเชื่อในความกล้าและความยุติธรรม วันแรกที่รับตำแหน่ง เขาตั้งวงคุยกับชาวบ้านกลางศาลา ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คนในหมู่บ้านนี้จะไม่ถูกใครเอาเปรียบอีกต่อไป เสียงฮือรับดังขึ้นทั่วลาน ไม่นานก็ถึงคราวทดสอบ พวกเศรษฐีหัวใสลากไม้จากป่ามาอวด บอกว่าซื้อที่ดินเพิ่มจากคนจน แต่ฝ้ายรู้ดีว่าที่เหล่านั้นได้มาจากการโกง เขาเดินเข้าไปกลางวง สั่งห้ามขนไม้เด็ดขาด เสียงปืนลูกซองในมือเขาทำให้พวกอิทธิพลต้องชะงัก ที่นี่ไม่ใช่ป่าของมึง อย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้ น้ำเสียงฝ้ายดังก้อง จนลูกน้องนายทุนหน้าเสีย แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น ค่ำวันเดียวกัน พวกมันยกพวกมาหาเรื่อง ถือไม้เต็มมือ ชาวบ้านแตกฮือ แต่ฝ้ายกลับยืนหยัด เขาใช้เพียงไม้กระบองยาวไล่ฟาดทีละคน เสียงกระดูกหักดังสนั่น เลือดสาดเปรอะพื้นดิน พวกอันธพาลแตกกระเจิง ทิ้งคนเจ็บไว้กลางลาน ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้ามาเอาเปรียบชาวท่าใหญ่อีก ชื่อผู้ใหญ่ฝ้าย กลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว เขาไม่ใช่แค่ผู้นำหมู่บ้าน แต่คือคนที่ยืนหยัดต่อกรกับอำนาจอิทธิพลที่ชาวบ้านหวาดกลัว ค่ำคืนนั้น เขายืนกลางทุ่งนา มองแสงตะเกียงจากกระท่อมทีละดวง หัวใจรู้แน่แล้วว่า ชีวิตนี้เขาเกิดมาเพื่อปกป้องคนจน วันถัดมา เสียงหวอไซเรนก้องจากหัวรถไฟญี่ปุ่น กองทัพต่างชาติลากปืนใหญ่ผ่านสุพรรณบุรี ท้องฟ้ามืดครึม ฝุ่นควันคลุ้งไปทั่วท้องนา ฝ้ายในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ยืนกลางลาน ดวงตาแข็งกร้าว เราจะยอมให้มันย่ำบ้านเราไม่ได้ ชาวบ้านนับสิบกำไม้ บางคนพกปืนเก่า พร้อมสู้เคียงข้างเขา กองทหารญี่ปุ่นเดินเข้าหมู่บ้าน บังคับเอาข้าวสารและเสบียง เสียงร้องไห้ของหญิงชราดังขึ้น เมื่อเห็นคนของตนถูกลากออกไปเฆี่ยนตี ฝ้ายพุ่งเข้าไป ใช้มีดดาบฟันเชือก ปลดคนแก่จากมือทหาร เสียงปืนแตกดังสนั่นกลางลานบ้าน การปะทะเดือดเริ่มขึ้น ฝ้ายใช้ดาบฟันใส่ทหารจนล้ม ลูกปืนวิ่งเฉียดแก้ม เขาตะโกนสั่งชาวบ้านกระจายกำลัง เสียงปืนลูกซองโบราณ ผสมเสียงกรีดร้องดังไปทั้งหมู่บ้าน คืนนั้น พวกเขายกกำลังออกซุ่ม ใช้ความชำนาญพื้นที่ ลอบโจมตีขบวนเสบียง ระเบิดแสวงเครื่องที่ทำจากดินปืน ถูกชาวบ้านจุดขึ้น เสียงตูมสนั่น รถบรรทุกญี่ปุ่นพลิกคว่ำไฟลุกท่วม ทหารญี่ปุ่นกราดยิง แต่ฝ้ายกับลูกบ้านวิ่งตามร่องน้ำ ยิงโต้กลับทีละนัด เลือดสาดเปรอะท้องนา กองศพทหารต่างชาติกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อกร ข่าวแพร่สะพัด ผู้ใหญ่ฝ้ายกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มเสรีไทยในสุพรรณ คนทั้งตำบลเริ่มศรัทธา พวกเขาไม่เห็นฝ้ายเป็นแค่โจร แต่คือผู้นำที่ลุกขึ้นยืนปกป้องผืนดินเกิด ท่ามกลางไฟสงคราม ชื่อของฝ้ายเริ่มแผดก้องไปไกลกว่าหมู่บ้านเล็กๆ เสียงลมพัดแรงกลางค่ำคืน ไฟตะเกียงในบ้านผู้ใหญ่ฝ้ายส่องสว่างเพียงริบหรี่ หลังสงครามสงบ หมู่บ้านกลับไม่สงบตาม เพราะนายทุนใหญ่ที่เคยคุมคนด้วยเงินทอง เริ่มหันกลับมาไล่กดหัวชาวนาอีกครั้ง พวกมันปล่อยกู้ดอกโหด ข้าวเปลือกทั้งยุ้งยังไม่พอใช้หนี้ หลายครอบครัวถูกยึดนา เสียงร้องไห้ดังแทบทุกเรือน ฝ้ายเดินตรวจตราหมู่บ้าน แววตาเต็มไปด้วยความแค้น เขารู้ดีว่านายทุนเหล่านี้ ไม่ต่างจากศัตรูที่ถือปืนบุกบ้าน เพียงแต่สวมเสื้อผ้าหรูหราและแอบอยู่หลังอำนาจรัฐ ไม่นาน ข่าวร้ายก็มาถึง มีคนกระซิบว่าหลานเขยตัวเอง แอบไปกินอยู่กับพวกนายทุน และร่วมกับตำรวจปั้นเรื่องกล่าวหา ว่าฝ้ายเคยช่วยผู้ร้ายหนีคดี ค่ำวันต่อมา ตำรวจพร้อมปืนครบมือ บุกเข้าบ้านผู้ใหญ่ฝ้าย เสียงแม่และเมียร้องลั่น เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ไม่มีใครฟัง ฝ้ายยกมือขึ้นช้าๆ ยอมให้จับโดยไม่ขัดขืน เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดร้อน ดวงตาของเขายังแข็งกร้าว จ้องตรงไปที่นายทุน ที่ยืนยิ้มมุมปากอยู่ห่างๆ วันนี้มึงอาจชนะ ฝ้ายกัดฟันเอ่ย แต่กูจะกลับมา และพวกมึง จะไม่มีที่ยืนในแผ่นดินนี้ เสียงกุญแจมือคลิกดัง โซ่เหล็กเย็นเฉียบรัดข้อมือผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านหลายคนยืนมองด้วยน้ำตา รู้ดีว่านี่คือการกลั่นแกล้ง คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจมอยู่ในความเงียบ ประตูเหล็กคุกปิดดังสนั่น ฝ้ายถูกผลักเข้าไปในห้องขังอับชื้น ผนังเปื้อนคราบเลือดและเชื้อรา กลิ่นเหม็นคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก นักโทษหลายสิบคนหันมามอง สายตาเต็มไปด้วยความระแวง แต่เพียงไม่นานก็มีเสียงกระซิบ นั่นมันผู้ใหญ่ฝ้าย คนที่เคยลุกสู้กับพวกนายทุน ฝ้ายยืนนิ่ง ดวงตาคมกริบ เขาไม่ใช่แค่นักโทษธรรมดา แต่คือผู้นำที่ถูกยัดข้อหา ค่ำคืนแรกในคุก ผู้คุมลากเขาออกไปสอบสวน มันตะคอกแล้วด่าใส่หน้าว่าเป็นโจร เป็นคนพาผู้ร้ายหนี ฝ้ายหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นก้องไปทั้งห้อง กูไม่ใช่โจร โจรที่แท้จริง คือพวกนายทุนที่มึงรับใช้ ฝ่ามือหนักฟาดเข้าหน้า เลือดไหลจากมุมปาก แต่ฝ้ายยังยิ้มเย้ย ท้าทายอำนาจที่กดขี่ คืนต่อมา เขานั่งพิงผนัง มองนักโทษที่หมดหวังรอบตัว บางคนถูกใส่ร้ายเหมือนเขา บางคนถูกนายทุนโกงจนต้องมานอนกินข้าวแดง ฝ้ายจึงพูดเสียงหนักแน่นว่า ฟังนะ วันหนึ่งข้าจะออกไป ข้าจะทวงความยุติธรรมให้พวกเอ็ง นักโทษหลายคนเงยหน้าขึ้น สายตาเริ่มมีประกาย จากชายคนหนึ่งที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร แปดปีหลังลูกกรง ฝ้ายกัดฟันทนทุกข์ แต่ทุกครั้งที่คิดถึงหน้าของนายทุน เขาจะหัวเราะออกมา หัวเราะใส่ความอยุติธรรมที่ล่ามโซ่เขาไว้ และเขาสาบานกับตัวเองว่า วันที่ก้าวออกจากประตูคุก จะเป็นวันที่เลือดของนายทุนต้องชดใช้ แปดปีต่อมา ประตูเรือนจำเปิดออกช้าๆ ฝ้ายก้าวเท้าออกมา ร่างกายซูบผอมแต่ดวงตาแข็งกร้าวกว่าเดิม แปดปีที่ถูกขัง ไม่อาจพรากความแค้นจากหัวใจเขาได้ กลับยิ่งทำให้ไฟในอกลุกโชนยิ่งกว่าเดิม เมื่อถึงหมู่บ้านท่าใหญ่ ฝุ่นคลุ้งตามทาง เขาเห็นนาข้าวเวิงว้าง หลายแปลงถูกยึดไปแล้ว ป้ายไม้ของนายทุน ปักเรียงรายกลางทุ่ง เป็นรอยแผลที่แทงใจทุกคนในหมู่บ้าน เสียงชาวบ้านตะโกนทัก ผู้ใหญ่ฝ้ายกลับมาแล้ว ผู้คนรีบออกมาต้อนรับ บางคนร้องไห้ บางคนยกมือไหว้ ฝ้ายยิ้มเศร้า กอดแขนชาวบ้านแน่นเหมือนคำสัญญา ค่ำคืนนั้น ลานบ้านเต็มไปด้วยผู้คน ต่างเล่าเรื่องความเดือดร้อน หนี้สินที่บานปลาย ลูกหลานต้องไปทำงานในเมือง เพราะถูกนายทุนกดหัวไม่หยุด ฝ้ายนั่งฟังทุกคำ มือกำแน่นบนเข่า เลือดในกายเดือดพล่าน เขาลุกขึ้นยืนประกาศเสียงดังว่า ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ ไม่มีวันให้พวกนายทุนขูดรีดอีกต่อไป เสียงโห่ร้องดังขึ้นรอบลาน ชาวบ้านตบมือกึกก้อง ราวกับได้แสงสว่างกลับมา รุ่งเช้า ฝ้ายเริ่มรวบรวมลูกบ้านหนุ่มๆ ฝึกการใช้อาวุธพื้นบ้าน ทั้งปืนลูกซองเก่า มีดพร้า เขาสอนให้รู้จักการลอบซุ่ม สอนให้ยืนหยัดต่อกรกับอำนาจที่กดขี่ สุพรรณบุรีกำลังจะได้เห็นอีกครั้ง ว่าผู้ใหญ่ฝ้ายไม่ใช่เพียงชายที่กลับจากคุก แต่คือไฟลุกโชนที่พร้อมเผานายทุนให้มอดไหม้ สองวันต่อมา เสียงฝนซัดลงกลางท้องนา ดินโคลนเจิ่งนอง ฝ้ายยืนถือปืนลูกซองเก่า มองไปยังขบวนเกวียนของนายทุนใหญ่ ที่กำลังขนข้าวสารออกจากหมู่บ้าน ข้าวเหล่านั้นไม่ใช่ของมัน แต่คือหยาดเหงื่อของชาวนา ที่ถูกบีบยึดไปด้วยดอกเบี้ยโหด ฝ้ายส่งสัญญาณ ชายหนุ่มสิบกว่าคนโผล่ออกมาจากพงหญ้า ปืนและพร้าในมือพร้อม เสียงตะโกนก้อง วางเกวียนลง วันนี้พวกมึงจะไม่ได้ขนอะไรออกไปทั้งนั้น นายทุนหันควับ หน้าซีดเผือดเมื่อเห็นปากกระบอกปืนชี้ตรง ลูกน้องมันชักมีดหมายจะเข้าหา แต่ฝ้ายลั่นไกกระสุนขึ้นฟ้า เสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่า ทุกคนหยุดนิ่งในทันที กูบอกให้วาง แปลว่าวาง น้ำเสียงฝ้ายเย็นเยียบ เลือดในกายทุกคนราวกับหยุดไหล ลูกน้องนายทุนค่อยๆถอย ทิ้งกระสอบข้าวสารลงบนพื้น ชาวบ้านที่แอบตามมามองอยู่ไกลๆ ต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ ฝ้ายสั่งให้เก็บข้าวสารไปคืนชาวบ้าน จากนั้นหันไปตวาดใส่นายทุน อย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้ ตั้งแต่นี้ไปกูคือคนกำหนดกฎของที่นี่ ค่ำวันนั้น ลานบ้านเต็มไปด้วยข้าวสารที่ถูกยึดคืน แม่เฒ่าหลายคนร้องไห้ ก้มกราบฝ้าย เขายกมือห้าม ไม่ต้องกราบ ข้าแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ข่าวแพร่สะพัดไปทั้งอำเภอ ผู้ใหญ่ฝ้ายไม่ได้เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านอีกต่อไป แต่กลายเป็นโจรในสายตารัฐ เพราะเขาปล้นจากนายทุนและแจกให้ชาวบ้าน สื่อท้องถิ่นเริ่มเขียนข่าว ตำรวจตั้งค่าหัว แต่ทุกครั้งที่กองปราบเข้าล้อม ชาวบ้านจะส่งสัญญาณเตือน เปิดทางให้ฝ้ายกับพวกหลบหนีไปได้ทุกครั้ง คืนนั้น ฝ้ายนั่งข้างกองไฟ มองลูกน้องที่นั่งเรียงราย เขาพูดเสียงดังชัด ต่อจากนี้เราไม่ใช่คนธรรมดาอีกแล้ว ใครอยากถอยก็เชิญ แต่ถ้าเลือกจะเดินกับกู ทุกก้าวคือเลือดที่พวกเอ็งอาจจะต้องแลก ไม่มีใครลุกออก ทุกคนยกมือแน่น ประกายตาเต็มไปด้วยความศรัทธา จากวันนั้น ผู้ใหญ่ฝ้ายได้สละชื่อเสียงเก่า และถือกำเนิดใหม่ในนามที่ทั้งรัฐสั่นสะท้าน นั่นคือเสือฝ้าย เสียงกลองไม้ดังขึ้นจากปลายหมู่บ้าน เป็นสัญญาณที่ชาวบ้านรู้กันดีว่า เสือฝ้ายกับพวกกำลังออกปล้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป้าหมายไม่ใช่แค่ขบวนเกวียน หากเป็นโรงสีใหญ่ของนายทุนในตัวอำเภอ ที่กว้านซื้อข้าวราคาถูก แล้วขายกลับให้ชาวบ้านในราคาแพงลิบ เสือฝ้ายพาคนสิบกว่าคน บุกเข้ากลางโรงสี เสียงตะโกนก้อง ทุกกระสอบในนี้ต้องกลับไปอยู่ในมือของเจ้าของมันจริงๆ ลูกน้องนายทุนกรูกันเข้ามา มีทั้งไม้ มีดพร้าและปืนสั้น เสียงปืนปะทะดังสนั่น ไฟลุกจากโกดังที่ถูกจุดเป็นการข่มขวัญ ควันดำพวยพุ่งจนทั่วตลาดปั่นป่วน เสือฝ้ายใช้ลูกซองเก่ากระหน่ำยิงใส่กำแพงไม้ เสียงแตกดังสนั่นทำให้พวกอันธพาลแตกฮือ ลูกน้องของเสือฝ้ายรีบขนข้าว ออกมาส่งต่อให้ชาวบ้านที่รออยู่ข้างนอก หญิงชราหลายคนร้องไห้โผเข้ากอดกระสอบข้าว เพราะมันคืออาหารที่หายไปจากครอบครัวนานหลายเดือน ค่ำวันเดียวกัน เสือฝ้ายเรียกลูกน้องมานั่งล้อมกองไฟ ประกาศกฎเหล็กอย่างชัดเจน เราไม่ใช่โจรที่ปล้นเพื่อรวย ของที่เอามาต้องคืนสู่ชาวบ้านเท่านั้น ห้ามแตะต้องทรัพย์สินคนจน ใครละเมิดข้าไม่ไว้หน้า เสียงรับพร้อมกันกึกก้อง กฎของเสือฝ้ายถูกยึดเป็นสัจจะ จนทุกการปล้นที่ตามมา ไม่มีชาวบ้านคนใดเสียหาย กลับมีแต่เสียงสาธุการและคำอวยพร ชื่อของเขากระจายไปทั้งสุพรรณ ไม่ใช่แค่โจร แต่เป็นผู้พิพากษานอกกฎหมาย ที่ตัดสินความถูกผิดแทนตำรวจ ด้านตำรวจ ค่าหัวของเสือฝ้ายพุ่งสูงขึ้น ป้ายประกาศถูกติดทั่วเมือง แต่ยิ่งล่า ยิ่งจับไม่ได้ เพราะทุกหมู่บ้านคือด่านสกัด และทุกสายตาของชาวบ้าน คือกำแพงที่ปกป้องเสือฝ้าย จากโจรที่รัฐประณาม เขากลับกลายเป็นวีรบุรุษในหัวใจชาวนา และในค่ำคืนนั้นเอง ใต้แสงไฟสลัว เสือฝ้ายเอ่ยกับลูกน้องเสียงหนักแน่นว่า เราจะถูกเรียกว่าโจรกี่ครั้งก็ช่าง แต่ถ้าโจรคือคนที่ยืนข้างความยุติธรรม ข้าก็จะเป็นโจรไปจนวันตาย ข่าวการปล้นโรงสีของนายทุนใหญ่ ดังไปทั่วทั้งสุพรรณ หนังสือพิมพ์พาดหัวว่า เสือฝ้าย โจรหรือผู้ปลดแอก ทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจยิ่งเสื่อมถอย นายทุนทั้งหลายเดือดดาล รวมตัวกันร้องเรียนไปถึงผู้ว่าและกองปราบ เรียกร้องให้จัดการเสือฝ้ายให้สิ้นชื่อ เพราะหากปล่อยไว้ พวกมันจะไม่มีทางกอบโกยกำไรจากเหงื่อชาวนาได้อีก ค่ำวันหนึ่ง เสือฝ้ายและพวกบุกโกดังกลางอำเภอ ที่ซุกข้าวสารหลายพันถังไว้เพื่อกักตุน เสือฝ้ายตะโกนก้อง ของพวกนี้คือชีวิตของชาวบ้าน ไม่ใช่เครื่องมือให้มึงรีดเลือดรีดเนื้อ เสียงปืนลูกซองลั่นสนั่น การปะทะเดือดเริ่มขึ้น ควันไฟลอยคลุ้งไปทั่วโกดัง ชาวบ้านหลายสิบคน วิ่งเข้ามาช่วยขนข้าวออก เสียงหัวเราะกับน้ำตาผสมปนเป มันไม่ใช่แค่การปล้น แต่มันคือการชิงคืนความเป็นธรรม เช้าวันต่อมา ข่าวนี้ดังไปถึงกรุงเทพ ตำรวจกลางรีบส่งกองกำลังพิเศษเข้าล้อมสุพรรณ ตั้งด่านค้นทุกหมู่บ้าน แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเคลื่อนตัว เสียงกลองไม้ก็ดังก้อง เป็นสัญญาณให้เสือฝ้ายหนีรอดเสมอ การไล่ล่ากลายเป็นเรื่องอับอาย เพราะกี่ครั้งกี่หน เสือฝ้ายก็หลุดมือทุกที ยิ่งกดดันมากเท่าไหร่ ชื่อของเสือฝ้ายยิ่งขจรไกล ชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่า ขุนโจรผู้ปลดแอก กลางดึกคืนหนึ่ง กองปราบพยายามเข้าล้อมที่พักในป่า เสียงปืนดังสนั่นต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง กระสุนสาดใส่กันจนต้นไม้หักโค่น แต่สุดท้าย เสือฝ้ายและพวกก็ฝ่าออกมาได้ ทิ้งเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนอนเกลื่อน สุพรรณบุรีในเวลานั้น ไม่ต่างจากสมรภูมิรบ ทุกหัวเมืองร้อนระอุ เพราะชื่อของเสือฝ้าย ได้กลายเป็นทั้งความหวัง และความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เสียงรองเท้าทหารเหยียบพื้น ดังก้องไปทั่วตลาด กองปราบหลายสิบนายพร้อมปืนกลครบมือ บุกเข้ามากลางอำเภอเดิมบางนางบวช เพื่อกวาดล้างเสือฝ้ายให้สิ้นชื่อ ป้ายประกาศค่าหัวถูกแปะไว้ทุกเสา ภาพใบหน้าของเสือฝ้ายปรากฏเด่น พร้อมรางวัลสูงลิบ สร้างแรงจูงใจให้ใครหลายคนหันปืนใส่เขา คืนนั้น เสือฝ้ายกับพวกซ่อนตัวอยู่ชายป่า แสงไฟจากค่ายตำรวจสว่างไสวราวกับสนามรบ ลูกน้องหลายคนสีหน้าไม่สู้ดี แต่เสือฝ้ายกลับนั่งสงบนิ่ง ดวงตาคมกริบฉายประกายไฟ คืนนี้มันจะได้รู้ว่ากฎหมายที่ปกป้องนายทุน ไม่มีทางชนะใจชาวบ้านได้ เมื่อคำพูดจบ เสียงปืนก็ดังสนั่น เสือฝ้ายและพวก บุกจู่โจมจุดตรวจริมถนน กระสุนลูกซองและปืนพกสาดใส่ เจ้าหน้าที่วิ่งหลบกันอลหม่าน ไฟลุกจากยางที่ถูกจุดขวางถนน ควันดำคลุ้งไปทั่ว เสียงกรีดร้องปนกับเสียงปืน เหมือนสมรภูมิรบจริงๆ เสือฝ้ายวิ่งนำอยู่ด้านหน้า ยิงเปิดทางให้ลูกน้อง ทุกนัดคือการท้าทายกฎหมายรัฐ การปะทะกินเวลานานหลายชั่วโมง สุดท้ายกองปราบต้องถอยร่น ทิ้งซากรถที่ถูกเผา และเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไว้เบื้องหลัง ข่าวแพร่สะพัดทันที เสือฝ้ายบุกปะทะกองปราบ เจ้าหน้าที่บาดเจ็บหลายนาย ข่าวนี้ทำให้ความเกลียดชังจากผู้มีอำนาจยิ่งทวีคูณ แต่มันก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านศรัทธา มองเสือฝ้ายเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัด คืนนั้น เสือฝ้ายนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ มองไปบนฟ้า เอ่ยเสียงหนักแน่นกับลูกน้องว่า ข้าจะทวงทุกอย่างคืนให้กับชาวบ้านให้ได้ ค่ำคืนหลังศึกใหญ่ ชาวบ้านจากหลายตำบลแห่กันมาที่ชายป่า เพื่อนำอาหารและเสบียงมาให้ แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยศรัทธา ถ้าไม่มีเสือฝ้าย พวกเราคงอดตายไปนานแล้ว เสียงหญิงชรากล่าวทั้งน้ำตา พร้อมยื่นห่อข้าวให้ลูกน้องที่บาดเจ็บ เสือฝ้ายก้าวออกมาท่ามกลางผู้คน แววตาคมกริบของเขาไม่ใช่เพียงโจร แต่คือผู้นำที่ยืนอยู่ข้างพวกเขา เสียงโห่ร้องดังขึ้นราวกับต้อนรับวีรบุรุษ เมื่อมีข้อพิพาทในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นา หรือหนี้สินที่นายทุนเอาเปรียบ ชาวบ้านเลือกไปหาเสือฝ้าย แทนที่จะเข้าโรงพัก เสือฝ้ายตั้งศาลชาวบ้านง่ายๆกลางลาน เขาฟังทุกคำด้วยความจริงจัง ตัดสินด้วยความยุติธรรม ไม่ว่าคนผิดจะเป็นใคร หากกดขี่คนจน ต้องรับโทษทันที วันหนึ่ง ชายหนุ่มยากจนถูกนายทุนโกง ถูกยึดนาทั้งแปลงไปเพราะดอกเบี้ยเกินจริง เสือฝ้ายเรียกนายทุนมานั่งต่อหน้า เสียงเขาดังก้อง ถ้ามึงเอาเปรียบคนจน ก็เท่ากับมึงเอาเปรียบกู นายทุนหน้าเสีย ถูกบังคับให้คืนที่นาให้เจ้าของ ต่อหน้าชาวบ้านหลายสิบคน เสียงโห่ร้องดังกึกก้อง ศรัทธาที่มีต่อเสือฝ้ายยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวี ค่ำคืนนั้นรอบกองไฟ ลูกน้องถามเสียงสั่น พี่ฝ้ายเราจะสู้ได้อีกนานแค่ไหน เสือฝ้ายหัวเราะเบาๆ ตราบใดที่พวกมันยังข่มเหง ตราบนั้นกูยังยืนอยู่ตรงนี้ ภาพเสือฝ้ายในสายตาชาวบ้าน ไม่ใช่โจรที่รัฐต้องการกำจัด แต่คือขุนโจรผู้เป็นที่รัก ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้แทนคนไร้อำนาจ ข่าวครึกโครมเรื่องศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อเสือฝ้าย ดังไปถึงกรุงเทพ ผู้มีอำนาจเริ่มหวาดกลัวว่า หากปล่อยให้ยืดเยื้อ เสือฝ้ายอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านรัฐ วันหนึ่ง ขบวนรถจากตัวจังหวัดมาถึงอำเภอ เจ้าหน้าที่ระดับสูงประกาศต่อหน้าสื่อ หากเสือฝ้ายยอมวางอาวุธ ทางการพร้อมจะมอบอภัยโทษ คืนเกียรติและตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านให้ ข่าวนี้แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนหวังว่า เสือฝ้ายจะได้กลับมาใช้ชีวิตสงบ แต่ลูกน้องหลายคนไม่เชื่อ พวกเขารู้ดีว่านี่คือแผนล่อ เพราะตำรวจและนายทุนยังคงเดือดดาล ค่ำคืนนั้น เสือฝ้ายนั่งข้างกองไฟ ลูกน้องสิบกว่าคนนั่งเงียบ ชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พี่ฝ้ายมันอาจเป็นแผนฆ่าเราก็ได้ เสือฝ้ายเงยหน้ามองท้องฟ้า แววตาแข็งกร้าว กูรู้ แต่มึงจำไว้ กูไม่ได้สู้เพื่อชีวิตสงบสุขของกู แต่กูสู้เพื่อให้ชาวบ้านมีลมหายใจ ถ้ามันคิดจะหลอก กูก็จะเดินเข้าไปด้วยเกียรติของขุนโจร เช้าวันถัดมา เสือฝ้ายพาลูกน้องไม่กี่คนออกจากป่า มุ่งหน้าไปยังตัวอำเภอ ข่าวสะพัดไปถึงชาวบ้าน หลายร้อยคนพากันตามมา เพื่อดูว่าผู้นำของพวกเขาจะเลือกทางใด ที่หน้าศาลาอำเภอ ขบวนเจ้าหน้าที่รอต้อนรับ คำพูดหวานหูพรั่งพรูออกมา เสือฝ้าย บ้านเมืองต้องการสันติ หากท่านยอมมอบตัว ท่านจะได้เป็นอิสระและกลับมาอยู่กับครอบครัว เสียงซุบซิบดังไปทั่ว ชาวบ้านบางคนเริ่มเชื่อ แต่ลูกน้องที่ยืนข้างเสือฝ้ายยังจับปืนแน่น ไม่มีใครไว้ใจคำสัญญาของรัฐ เสือฝ้ายยืนนิ่ง สายตาจ้องไปยังเจ้าหน้าที่ระดับสูง รอยยิ้มมุมปากปรากฏขึ้น กูจะฟังมึง แต่ถ้าคำที่พูดเป็นแค่กับดักของพวกนายทุนและตำรวจ กูไม่ปล่อยพวกมึงเอาไว้แน่ หลังคำสัญญาจากทางการแพร่สะพัด หมู่บ้านทั้งสุพรรณเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์ บางคนเชื่อว่าเสือฝ้ายควรยอมเพื่อกลับมาใช้ชีวิตสงบ แต่หลายคนกลับหวั่นเกรงว่า นี่เป็นเพียงแผนสกปรกของตำรวจและนายทุน ลูกน้องใกล้ชิด พากันมานั่งล้อมวงรอบกองไฟ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ชายหนุ่มคนหนึ่งถามเสียงหนัก พี่ฝ้าย ถ้าไปจริง มันฆ่าพวกเราทิ้งแน่ เสือฝ้ายยิ้มบางๆ แววตาแข็งกร้าวเหมือนเดิม กูรู้ แต่ถ้าไม่ไป ชาวบ้านจะอยู่กันยังไง เราจะถูกตราหน้าว่า เป็นโจรชั่วไปตลอด กูยอมเอาตัวเองเสี่ยง เพื่อพิสูจน์ว่าพวกมันต่างหากที่หลอกลวง เช้าวันถัดมา เสือฝ้ายเดินออกจากป่า พร้อมลูกน้องไม่กี่คน เสียงกลองไม้ดังขึ้นจากหมู่บ้านรอบๆ ชาวบ้านนับร้อยแห่มาส่ง น้ำตาไหลพรากด้วยความหวาดหวั่น เสือฝ้ายหยุดยืนกลางลาน หันมามองคนทั้งหมด พวกมึงจำไว้ ถ้าวันนี้กูไม่กลับ อย่าได้ยอมให้พวกนายทุนกดหัวอีกต่อไป เสียงร้องไห้ดังสะท้อนทั่วลาน หลายคนคุกเข่าลงกับพื้น ขอให้เสือฝ้ายเปลี่ยนใจ แต่เขาก้าวเดินต่อ อย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย เมื่อมาถึงตัวอำเภอ กองกำลังตำรวจในเครื่องแบบเต็มยศยืนเรียงราย แววตาแข็งกร้าวจ้องมาที่เขา เจ้าหน้าที่ระดับสูงเอ่ยขึ้น เสือฝ้าย วันนี้ท่านเลือกได้ จะวางอาวุธแล้วกลับบ้าน หรือจะยืนกรานเป็นโจรจนวันตาย เสือฝ้ายหัวเราะเย้ย เสียงหัวเราะก้องสะท้อนกลางลาน กูเกิดมา ไม่ใช่เพื่อก้มหัวให้กฎหมายของนายทุน ถ้ามึงคิดว่ากูจะหมอบ กูขอเลือกตายอย่างเสือดีกว่าอยู่เป็นหมา คำพูดนั้นกรีดลงในหัวใจทุกคน ไม่มีทางถอยอีกแล้ว เสือฝ้ายได้เลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว เช้าวันถัดมา ขบวนรถตำรวจเคลื่อนเข้ามายังตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ข่าวแพร่สะพัดว่า มีการเชิญเสือฝ้าย ให้เดินทางมารับอภัยโทษ และความดีความชอบ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังคือกับดัก เสือฝ้ายก้าวออกจากเกวียน มองรอบๆเห็นชาวบ้านจำนวนมาก ถูกกันไม่ให้เข้าใกล้ ดวงตาของเขาแข็งกร้าว แม้จะรู้ว่ากำลังถูกห้อมล้อม แต่ก็ไม่ยอมแสดงความหวาดหวั่น ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่ง เอ่ยเสียงดัง เสือฝ้าย บ้านเมืองพร้อมให้อภัย ถ้าวางอาวุธเสีย วันนี้จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา เสือฝ้ายหัวเราะหยัน ถ้ากูเชื่อคำของมึง กูคงตายตั้งแต่วันแรกที่สู้กับนายทุนแล้ว วันนี้กูก็ยังเป็นเสือ และเสือไม่มีวันหมอบให้ใคร ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นแหวกอากาศ กระสุนเจาะเข้าที่ร่างเสือฝ้าย เลือดสาดกระเด็นเปรอะผืนดิน ลูกน้องบางคนพยายามชักปืนสู้ แต่ถูกกระสุนกดใส่จนล้มระเนระนาด เสือฝ้ายกัดฟันยืนต้าน เขาชักปืนลูกซองลั่นกลับ เสียงปืนก้องกังวานไปทั้งบ้านบางกะโพน ร่างตำรวจสองนายทรุดฮวบลงทันที เสียงกรีดร้องดังระงม กลายเป็นความโกลาหลกลางลาน ชาวบ้านที่มามุงดูน้ำตาไหล พวกเขารู้แล้วว่าอภัยโทษไม่มีอยู่จริง เสือฝ้ายถูกกระสุนอีกหลายนัดเจาะเข้าลำตัว เลือดนองเต็มเสื้อ แต่ดวงตายังแข็งกร้าว เขาตะโกนก้องสุดเสียง ถึงกูตาย พวกมึงไม่มีวันได้หัวใจชาวบ้าน แล้วร่างใหญ่ของเสือฝ้ายก็ล้มลง สิ้นลมหายใจท่ามกลางวงล้อมตำรวจ สมรภูมิเล็กๆ ในวิเศษชัยชาญ กลายเป็นจุดจบของขุนโจรผู้ปลดแอก เสียงปืนสุดท้าย ยังดังก้องในหูชาวบ้าน ภาพร่างของเสือฝ้ายที่ล้มลงกลางลานบางกะโพ้นทำให้หลายคนแทบยืนไม่อยู่ น้ำตาหลั่งรินไม่ขาดสาย ชาวบ้านหลายร้อยชีวิต ถูกบังคับให้มองดูร่างไร้ลมหายใจของเสือฝ้าย ตำรวจประกาศด้วยเสียงแข็งว่า โจรร้ายสิ้นฤทธิ์แล้ว บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบ แต่ในความจริง ไม่มีใครเชื่อคำพูดนั้น เพราะสิ่งที่ตายลงไปคือร่าง แต่หัวใจของเสือฝ้าย ยังเต้นแรงในอกทุกคน รุ่งเช้า ร่างเสือฝ้ายถูกหามออกจากหมู่บ้าน เสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วเส้นทาง หญิงชราหลายคนพนมมือ เด็กเล็กหลายคนก้มกราบ ทุกสายตาจดจำว่าเขาเป็นวีรบุรุษ ไม่ใช่โจรที่รัฐตีตรา แม้ทางการจะพยายามสร้างภาพ ว่าเสือฝ้ายคือภัยร้าย แต่ยิ่งกดขี่มากเท่าไหร่ เรื่องราวกลับยิ่งแพร่สะพัดไกลออกไป ตามท้องนาและตลาด มีแต่เสียงเล่าขานถึงความกล้าหาญ เสือฝ้ายปล้นนายทุนไม่เคยแตะต้องคนจน เสือฝ้ายตายอย่างเสือ ไม่หมอบให้กฎหมายอยุติธรรม ลูกน้องที่เหลือกระจัดกระจาย แต่หลายคนยังคงใช้ชื่อของเสือฝ้าย เป็นแรงใจลุกสู้ต่อ บางคนกลายเป็นครู บางคนเป็นผู้นำหมู่บ้าน และทุกคนต่างบอกเหมือนกันว่า สิ่งที่เสือฝ้ายสอนคืออย่ายอมให้ใครกดหัว กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปี เรื่องราวของเสือฝ้ายยังถูกเล่าขาน จากรุ่นสู่รุ่น จากปากชาวบ้านสู่หน้าหนังสือพิมพ์ จากเสียงผู้เฒ่าสู่หูของเด็กเล็กในหมู่บ้าน สุพรรณบุรีอาจเงียบสงบลง แต่วิญญาณแห่งการลุกขึ้นสู้ ยังคงลอยอยู่ในสายลม และชื่อของเสือฝ้าย ก็ยังดังก้องเป็นตำนาน เขาตายไปแล้ว แต่ความหมายของการต่อสู้เพื่อคนจน ไม่มีวันตาย
นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากฟังนิทานแนวไหน คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามนิทานเรื่องใหม่ๆ ของช่องเราด้วยนะครับ